ขอนแก่นพร้อมการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เฮือนโบราณวิถีไทยบ้านขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานแถลงข่าว งานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ณ บริเวณลานกิจกรรมเฮือนโบราณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวถึงความเป็นมาของประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่เก่าแก่ของไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ถือเป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองศกใหม่ หรือปีใหม่ของคนไทย มีการสรงน้ำพระพุทธรูป การใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่น การรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ที่เคารพ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที สำหรับภาคอีสานประเพณีบุญเดือนห้ามหาสงกรานต์เป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาวพุทธอีสานในการบูชาสรงน้ำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงวันสงกรานต์เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวรวมถึงการรำลึกและกตัญญูตอบแทนบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ปัจจุบันของสังคมไทยยังนับวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัวอีกด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยได้เสนอประเพณีสงกรานต์เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติยูเนสโก ซึ่งจะเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมขึ้นที่สี่ต่อจากโขนนวดไทยรำโนรา จึงได้กำหนดแนวทางจัดงานสืบสานสงกรานต์วิถีไทยร่วมสานใจสู่สากล เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงาม จังหวัดขอนแก่นกำหนดการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ขึ้นณเฮือนโบราณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับกิจกรรมที่สำคัญในงานมีดังนี้ ขบวนแห่ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันเวลา สิบห้านาฬิกา ณ บริเวณหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ขบวนแห่ประกอบไปด้วย ขบวนเกวียนบุพชาติอัญเชิญพระพุทธพลับ ขบวนแต่งกายตามกลุ่มชาติพันธุ์อีสาน สิบสาม กลุ่มชาติพันธุ์ ขบวนแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก ยี่สิบหก อำเภอ และขบวนน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ ขบวนเกวียนบุพชาตินางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขบวนนางรำด้วยการแต่งกายผ้าไทยพื้นบ้านอีสาน ขบวนกลองยาว การละเล่นพื้นบ้าน การเล่นน้ำสงกรานต์แบบโบราณ พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป พิธีสรงน้ำพระ และพิธีสมมาบูชาอาวุโส สรงน้ำพระพุทธพลับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จาก ยี่สิบหก อำเภอ โดยใช้หางหดแบบโบราณ กราบนิมนต์พระราชาคณะในเขตจังหวัดขอนแก่น พระเถรานุเถระร่วมพิธีจำนวน เก้า รูป การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ขอขมาผู้สูงอายุ นำน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก ยี่สิบหก อำเภอมารวมกันเป็นน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในงาน การ ตบประทายหรือก่อเจดีย์ทราย กิจกรรมการแสดง การแสดงของศิลปินชื่อดังมากมาย รำวงย้อนยุค การเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีมะม่วง การแสดงศิลปวัฒนธรรมอาทิหมอลำพื้นพื้นบ้าน การฟ้อนรำ การละเล่นพื้นบ้าน การแสดงแสงสีเสียง ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย การแสดงจากทุกอำเภอและส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ การจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากทุกอำเภอส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ อาทิ ผ้าไหมผ้าฝ้าย ผักปลอดภัย อาหารผลิตภัณฑ์จากชุมชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ อุโมงค์ดอกสะแบง ซุ้มดอกสะแบง ตลอดบริเวณงาน จัดให้มีการประเมิน ผลการจัดงานโดยสำนักงานสถิติจังหวัดขอนแก่น ด้านดรสมยงแก้วสุพรรณ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวถึงการจัดงานประเพณีสงกรานต์สืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ที่สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นรับผิดชอบตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพรวมของงานทั้งการส่งเสริมสนับสนุน โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น สภาวัฒนธรรมอำเภอทั้ง ยี่สิบหก อำเภอและเครือข่าย และกล่าวถึงการกำหนดการสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ขบวนแห่สืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นขบวนแห่พระพุทธรูปน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอ ขบวนแห่น้ำดอกไม้ โดยแบ่งเป็น ห้า โซน โดยแต่ละโซนอำเภอให้แต่ง ชุดประจำถิ่น โซนละไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย คน เช่น โซนที่หนึ่งประกอบด้วยอำเภอเมืองขอนแก่น บ้านฝางพระยืน โซนที่สองประกอบด้วยอำเภอบ้านไผ่ บ้านแฮดชนบท ปือน้อยมันจากคีรีโคกโพชัย โซนที่สามประกอบด้วยอำเภอพลโนนศิลา หนองสองห้อง แหวงน้อย แหวงใหญ่ โซนที่สี่ประกอบด้วยอำเภอน้ำพอง กระนวน อุบลรัตน์ เขาสวนกวางซำสูง โซนที่ห้าประกอบด้วยอำเภอชุมแพ ภูเวียงหนองเรือ สีชมพู ภูผาม่าน เวียงเก่า และหนองนาคำ ขบวนเกวียนบุพชาตินางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ขบวนนางรำไม่น้อยกว่า สองร้อยหกสิบ คน การแสดง การแต่งกายผ้าไทยพื้นบ้านอีสาน ขบวนกลองยาว และการเล่นพื้นบ้าน การเล่นน้ำสงกรานต์ มีรถพยาบาลคอยดูแลผู้ที่เจ็บป่วยด้วยครับ ในพิธีเปิดงาน สืบสานประเพณีสงกรานต์ในวันที่ สิบสอง ก็เริ่มตั้งแต่การแสดงศิลปวัฒนธรรมชุดออนซอนนครขอนแก่นจากโรงเรียนชนบทศึกษา พิธีเปิดงานการแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยชุดสงกรานต์ขอนแก่นวัฒนาบุญเดือนห้าแห่มาลาพวงดอกสะแบง การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านจากวงปงลางโรงเรียนชนบทศึกษา นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวสรุปในการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เฮือนโบราณวิถีไทยบ้านขอนแก่น เสร็จแล้วกล่าวขอบคุณท่านที่มาร่วมรับฟังการแถลงข่าวการจัดงาน สืบสาน ประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่นในครั้งนี้ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน